สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำยังคงร้อนแรงนะครับโดยเฉพาะพฤหัสกับศุกร์เนี่ยทำ all time high ใหม่ที่ 3,086 ดอลลาร์จ่อจะแตะ 3,100 แล้วนะครับทองคำแรงหนุนจากเรื่องของสงครามการค้าอย่างเต็มๆนะครับประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมตัวเก็บภาษีกับประเทศคู่ค้าที่เก็บสหรัฐเกินดุลไปนะครับแล้วก็มีการตั้งกำแพงภาษีรถยนต์เพิ่มเป็น 25% นะครับโดยจะเริ่มวันที่ 2 แล้วก็ 3 เมษายนคือกลางสัปดาห์เราต้องมานั่งดูเลยครับว่าแกจะเอาจริงหรือไม่นะครับถ้าเอาจริงขึ้นมาราคาทองคำมีโอกาสไปได้ไกลแค่ไหนเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดนะครับมาดูทิศทางแนวโน้มราคาทองคำในสัปดาห์หน้าเลยครับ 3,100 ดอลลาร์มีโอกาสทะลุหรือเปล่า 50,000 บาทไทยมีโอกาสถึงหรือเปล่าถ้าประธานาธิบดีทรัมป์เอาจริงแต่ถ้าเกิดว่าแกมีการผ่อนปลนหรือเลื่อนระยะเวลาออกไปทองคำจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับเจอคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
แนวต้าน 3,100 กับ 50,000 บาทนี่มองข้ามได้เลยป่ะครับตอนนี้
น่าจะถึงเลยนะคะ
<laughs> ครับ
<chuckles>
มันไม่มีอะไรมาหยุดจริงๆนะคุณภัทรินเนาะ
เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประกอบกับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ท่านทรัมป์เนี่ยก็ประกาศเรื่องการขึ้นภาษี เกี่ยวกับรถยนต์อะนะคะ เป็น 25% โดยจะเริ่มวันที่
อืม
3 เมษา ซึ่งก็สัปดาห์หน้านะคะ ก็มีวันที่
ครับ
2 เมษาด้วย วันที่ 3 เมษาอีก
อืม
ก็หลาย หลาย หลายอย่าง ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยก็มีผล ทำให้ราคาทองคำขึ้นมาถึงจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
3,100 อีกนิดเดียวเองค่ะ <chuckles>
ใช่ครับใช่ครับ
คิดว่าเป็น น่าจะเป็นจุดที่เป็นแนว ทางเรามองว่า 3,100 ถึง 3,130 ตรงเนี้ยนะคะ จะเป็นต้านแรกๆจากจุดนี้ค่ะ
อืม
จริงๆจุดที่อยู่ณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้าน
ครับ
นะคะ แต่ว่า ดูทีท่าแล้วมันขึ้นมาขนาดนี้ มันก็น่าจะไปเทส แถวๆ 3,100
ครับ
นะคะ
อือฮึ
ทางเล็กผงเรามองว่า มันตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งแถมสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นความไม่แน่นอน ที่ทุกคนกำลังรอดูอยู่ว่าสรุปว่าจะทำจริงหรือไม่ทำจริงด้วยค่ะ
ใช่ คือพอมันขึ้นมากับข่าวไอ้ตรงเรื่องของสงครามการค้านะคุณมิลินเนาะมันแนวต้านนี่คือแบบ
ค่ะ
มันไม่มีผลเลยนะคุณมิลินถูกว่ามันสามารถแบบทะลุไปง่ายๆมากเลยนะคือผมดูจากรอบที่ผ่านมานี่คือแบบโอ้ถ้าเกิดมันมีข่าวแบบมีข่าวกระเพื่อมสงครามการค้าขึ้นมาเนี่ยโอ้ทุกแนวต้านเลยนี่แบบผ่านได้แบบชิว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 
ใช่ค่ะ ผ่านฉลุยฉลุยใช่ค่ะเพราะว่าท่านทรัมป์เนี่ยประกาศนโยบายใหม่ๆออกมาทุกสัปดาห์นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือเรื่อง
อืม อือฮึ ครับ
auto นะคะ 25% นะคะซึ่งสูงมากเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเขาเก็บอยู่แค่ประมาณ 2.5%
อืม อืม 1.5 ใช่ครับอือฮึ
ใช่ค่ะซึ่งมันขึ้นมาแบบ กี่เท่าตัวค่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแต่ทางทรัมป์เองเขาก็อ้างว่าการขึ้นแบบเนี้ยทำให้จะเกิดการเปิดโรงงาน
อื มๆ อืม
การผลิตอะไรต่างๆเนี่ยในประเทศสหรัฐมากขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าการเปิดโรงงานในประเทศสหรัฐเนี่ยต้นทุนก็สูงค่ะเพราะว่าค่าจ้างคนของเขาเนี่ยแพงมากๆนะคะค่าแรงขั้นต่ำเขาสูงกว่าที่อื่น
ครับๆใช่ ค่าแรงงานเขานะ อือฮึๆ
ต้องบอกว่าเป็น ร้อยเท่าก็ใช่อะค่ะ <chuckles>
ก็ อือฮึๆ แล้วก็ที่สำคัญคุณบุญดิน <tsk> ผมเห็นนะมีพวกเม็กซิโกฝรั่งเศส
ค่ะ
ก็พร้อมตอบโต้หมดเลยนะคือแบบเออไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมทรัมป์เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คือตอนเนี้ยเราจะเห็นว่าจีนเริ่มไปจับมือกับยุโรปนะคะประเทศต่างๆเนี่ย
อา
จะเริ่มจับมือกันเองโดยที่พยายามจะไม่เกี่ยวกับสหรัฐอย่างเงี้ยค่ะแต่ทรัมป์เองพอเห็นเหตุการณ์เหล่านี้เขาก็พูดขู่อีกว่า
ครับ อืม
ใครที่แบบเหมือนไปลอบ
<chuckles>
จับมือกันข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะตอบโต้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อืม อืม
ก็เราต้องบอกว่าพอมันมีข่าวเหล่านี้ออกมาไม่หยุดนะคะทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์มันก็คือความไม่แน่นอนพอมันเป็นความไม่แน่นอนมันก็เกิดการขึ้นของราคาทองคำเหมือนกับไร้แนวต้านไปเลยไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
พวกธนาคารใหญ่อะค่ะพวกธนาคารใหญ่เนี่ยเขาก็ปรับการคาดการณ์
ผม อืม
ไปอีกอะนะคะเป็นตอนนี้ก็เป็น3,300บ้าง3,200 บ้าง3,500ก็มีนะคะสำหรับปีนี้
อืม อืม อือฮึเล่งหงอะครับคาดการณ์ยังไง
<chuckles>
3,000 3,200 3,200ผมว่าต้องมีอะน่ะถูกเปล่า
มันใกล้คือ3,100ตอน3,000มาแล้ว 3,100 มันก็อีก10กว่าเหรียญเองนะคะ
อา ใช่ครับ
3,200ก็อีก100เหรียญจริงๆคือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยขึ้นทีละ100ทีละ100ทีละ100แบบเร็วมากบางที1 สัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ50-60เหรียญ
ครับ
ค่ะจากปิดสัปดาห์ที่แล้วประมาณ3,020กว่าเหรียญประมาณเนี้ยค่ะจนตอนนี้3,084ก็60เหรียญนะคะ
อืมอือฮึ
เร็วมากๆแล้วก็ แต่เราก็ต้องบอกเหมือนกับที่เราบอกมาตลอดอะนะคะมันก็มีบางแห่งนะคะที่ออกมาให้ข่าวประมาณว่า
ครับ
ตอนเนี้ย value ของทองคำเนี่ยเกินกว่า value ที่แท้จริงอ่ยู่ประมาณ 13%
ใช เยอะมาก อืม
ค่ะซึ่งถ้าเราคำนวณออกมาเนี่ย ถ้าเขาพูดแบบนี้ก็แสดงว่า value ที่แท้จริงอยู่ที่ประมาณ2,700นะคะอันนี้เราลองคำนวณย้อนกลับไป
ครับ อืม อืม
นะคะเพราะงั้นมันก็ถือว่าสูงขึ้นมากว่าตรงนั้น300 400เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เยอะนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่า มีการ panic sell หรือว่าคือแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันยังยากเพราะว่านโยบายของท่านทรัมป์ยังออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมีใหม่ๆมาเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ตรงเนี้ยมันยังไม่
อืม
จบลงหรือว่า ค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆเงียบสงบลงค่อยๆ
อืมๆ
settle down
Settle down อืม
เป็นที่พอใจแล้วบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังน่าจะจบยาก
ครับ
สำหรับมุมมองทางเทคนิคเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือน wave ที่5ซึ่ง
อืม
เป็นขาที่แรงที่สุด
รุนแรงสุดอืมๆ
แล้วมันก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงตรงไหนซึ่งต้องบอกว่าแนวต้านตรงเนี้ยบริเวณ 3,100 ถึง 3,130 ก็เป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะมากๆอีกขาหนึ่งซึ่งถ้าทางเทคนิคจบเวฟ5เนี่ยมันก็คือจะกลับตัวนะคะ
อืม อือฮึ
แต่ว่า <chuckles> ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงตรงนี้หรือตรงไหนเพราะงั้นเราก็พูดมาตลอดว่าขา Buy เนี่ยถึงแนวต้านเนี่ยพยายามค่อยๆ
อืม
ขายถ้าจะซื้อขอให้เข้าซื้อแล้วก็ปิดกำไรสั้นๆตามแนวต้านต่างๆนะคะเพราะว่า
อืม อืม
ก็ถือว่าค่อนข้าง อันตรายมากถ้ามาซื้อแถวๆนี้ก็คือพอขึ้นไปถึงแนวต้านก็
ครับ
ปิด ปิดไปก่อนปิดความเสี่ยงไปก่อนเอาสั้นๆดีกว่าค่ะ
อืมๆ คือมุมมองผมนะคุณมารินนะผมมองว่าโอเคเนาะมัน over value มา10กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จริงเนาะแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณไม่ถือทองคำแล้วคุณจะถืออะไร
ค่ะ
ถูกไหมครับมัน
เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่าง
ดาวหมดเลยอะคุณนรินทร์ถูกไหมครับอือฮึแล้วก็
ลงหมด ใช่ค่ะ แต่บางคนเขาก็มองว่าจริงๆแล้วมันบางคนนะคะอันนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทำอย่างงี้นะคะเราก็อ่านข่าวทั่วๆไปนะคะเขาก็บอกว่าหุ้นลงมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อสะสมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้แล้วแต่มุมมองเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ได้ดูข่าวหุ้นก็เราจะให้
อือๆๆๆๆๆๆ อืม ช้อนซื้อ <chuckles> ครับ
<chuckles> เราก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์หรือว่าให้ความเห็นตรงนี้ได้แต่เราก็คือวิเคราะห์ทางด้านทองคำเนี่ยก็
อืม
มันขึ้นมาสูงมากๆแล้วแต่ถามว่ามันยังมีโอกาสไปต่อไหมเราก็บอกว่ามันยังมีนะคะเพราะว่าด้วยนโยบายของท่านทรัมป์ล้วนๆเลยนะคะกับสงครามทั้งเรื่องของ
ครับ Trade War
รัสเซียยูเครนนะคะแล้วก็
อื มๆๆ
ของทาง
ฮูตี
ฮามาสใช่ใช่ค่ะเหล่านั้นคือเป็นแรงหนุนทองคำทั้งหมด
อืม ครับ
เลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือท่านทรัมป์นะคะตราบใดก็ตามที่ตรงนี้มันยังไม่สงบลง
อืม
มันก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อไปเรื่อยๆ และถามว่ารอบพักตัว ถ้าเกิดมีแรง sell หนักๆครั้งสักครั้งหนึ่งก็อาจจะมีการปรับฐาน แต่ถามว่าเยอะไหม เอาเป็นว่าที่ผ่านมาปีกว่าๆเลยนะคะที่เห็นมาเนี่ยปรับฐานเนี่ยสูงสุดเนี่ยเห็นอยู่ถึงแค่100ถึง150เหรียญเองนะคะ
อืมๆๆ อืมๆ
เท่านี้เลย
รอบที่แล้วเองก็มาลงมาแค่70เหรียญเองนะคุณนรินทร์เนาะจาก3,050มา3,080เองลงมาแค่นี้เองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือไม่เยอะเลย
<coughs> คือผมว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปดูหุ้นโอเคหุ้นถูกหุ้นราคาลงมาแรงมากก็จริงแต่ผมว่าข้างหลังอะสิ่งที่เขากลัวคือเรื่องของrecession มาก
เศรษฐกิจใช่ค่ะเศรษฐกิจถดถอย
ใช่เขากลัวเรื่องของ recession อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งคุณทรัมป์เองหรือว่าทางรัฐมนตรีคลังเองก็ต้องเขาก็ยอมรับด้วยว่าเออมันอาจจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะแต่ว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน เออคุณก็ต้องกัดฟันทนเหมือนกันอะไรทำนองนี้ผมก็เลยทำว่าโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยทองคำ go to the moon เลยอะคุณภัทริน
ใช่ค่ะแล้วเราก็มองว่าตรงเนี้ยน่าจะยังไม่จบง่ายๆน่าจะภายใน
อืม
ปีนี้ภายในปีเนี้ยน่าจะ บริเวณช่วง Quarter 4เนี่ยมองว่าอาจจะมีความสงบลงบ้างอะนะคะเพราะว่า
อืม
มันก็ผ่านระยะสมมุติ6เดือนแรกใช่ไหมคะเราก็ต้องให้เวลาเขาอันเนี้ยเพิ่ง3เดือนเอง
อืม ครับแต่ว่ามันยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคุณภัทรินถูกเปล่า
<chuckles> ถูกต้องค่ะ ตรงนั้นเราถึงบอกนักลงทุนทุกท่านนะคะว่า
เนาะ
สำหรับคนที่เข้าซื้อ เช่นโดยเฉพาะพวก Follow Buy นะคะ
อืมอืม
ที่ break high เดิมแล้วก็ Follow Buy อันเนี้ย ก็ ปิดบางส่วนนะคะ แล้วก็ถึงมันขึ้นต่อเนี่ยมันก็เราได้กำไรแล้วอะค่ะดีกว่าที่เราจะเสี่ยงค่ะ
อืม ครับ สัปดาห์หน้ามีตัวเลขจ้างงานถูกไหมครับสัปดาห์หน้าใช่ไหม
ใช่มีรู้สึกจะมี Non Farm ด้วยค่ะมี Non-Farm
จะ มีเอฟเฟกต์ไหมคุณภัทรินมองว่าจะเอฟเฟกต์ต่อไหมหรือว่านโยบายของ
มีแล้วก็กลับเรามองว่ามีแล้วก็กลับมาที่เดิมมันจะเป็นอย่างงี้ติดๆกันมาหลายเดือนแล้วก็คือ
ที่เดิมนะอืม ครับ
สมมุติข่าวออกลบทองอะทองย่อเสร็จแล้วพอผ่านไปสัก2-3ชั่วโมง
ครับ อืม
ก็กลับมาแถวเดิมค่ะ <chuckles>
อ่า เราก็เชียร์ให้ย่อนะคุณภัทรินนะเชียร์ให้ย่อเพื่อจะเข้านะอะไรทำนองเนี้ยถูกเปล่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะโอเคอย่างงี้เรื่องของกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์หน้ามองไงดีครับ
ใช่ค่ะ ใช่ มองว่าย่อเข้าซื้อทุกครั้งที่เราบอกมาตลอดนะคะย่อซื้อค่ะตอนนี้แนวรับเนี่ยที่สำคัญอยู่บริเวณ
อืม ย่อซื้อ
3,050
ครับ
3,045 ถึง 3,050 อะนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าหลุดจากตรงนั้นเรามองบริเวณ 3,020 แล้วก็
อืม
สุดท้ายก็คือบริเวณ 3,000
ครับ
นะคะก็คือ แถวนั้นน่ะ ทยอยเข้าซื้อได้ทยอยเข้าซื้อได้
อือฮึ อือฮึ
Take Profit ด้านบนก็คือ 3,100 เนี่ยขอให้ take ไปก่อนเลย
ครับอือฮึ
แล้วถ้ามันขึ้นต่อไปเรามองที่ 3,130
ครับ
ค่ะ
สองแนวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ทองไทยล่ะครับ50,000 บาท
ขึ้นจนเหนื่อยหน้า
50,000 บาท ไม่น่าจะหลุดเหมือนกัน50,000
<chuckles>
บาท หลายๆคนมองไป51,000
ก็อีก
52,000แล้วนะคุณภัทริน
เอาที่ 50,000 ก่อนแล้วกันค่ะ
50,000 ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค อะฮะ
ค่ะเอาที่ 50,000 ก่อนค่ะเพราะว่า
อะย่ อซื้อเหมือนกันไหมย่อซื้อเหมือนกันเปล่า
ย่อซื้อค่ะย่อซื้อ
แถวไหนครับ
ก็ตอนนี้จริงๆมันอยู่ที่แนวต้านคือเรามองตอนแรกอะเรามองว่า 49,500เนี่ยเป็นแนวต้านนะคะแต่ว่า
อืม
ย่อเนี่ยก็ สูงมากๆเลยตอนนี้ก็ 49,200แล้วก็ 48
อืม
800แถวๆเนี้ยค่ะ
อืม
ก็มองว่าทยอยเข้าซื้อได้แต่ว่าไม่รู้มันจะย่อมาให้หรือเปล่านะคะก็ลองดูค่ะ
ครับ อืม ความจริง ถ้าเกิดวันนี้ไม่เปิดบวกมาอีก150แถว49,300 49,400เนี่ยกำลังสวยนะคุณภัทรินนะถูกปะพอมันบวกมา 150วันเสาร์ปิดตลาดบวกมา150เนี่ยโอ้โหผมว่า
ใช่ค่ะ <chuckles>
จะ follow buy เนี่ยก็คิดหนักเหมือนกันนะคุณภัทรินจ่อ 50,000เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
ถ้าเข้าตรงนี้ด้านบนมันจะไป take profit กันแถวไหนล่ะคุณภัทรินถูกไหม
ใช่ค่ะก็เรามองเป้าเอาเป็นว่าที่50,000แล้วกันนะคะด้านบนที่แบบเป้าที่ควร
อืม
take อะนะคะก็ take ไปก่อน
โอ้แต่
ค่ะ
กำไรกับเปอร์เซ็นต์การลงทุนมันน้อยมากเลยคุณภัทริน ลงทุน <chuckles> 40,000 49,500กำไร400 บาทอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็น pain point
<laughs> ครับ
ของร้านทองอยู่แล้วอะค่ะที่เราบอกกันมาตลอดว่าแบบว่า
ครับครับ อืมอืม
โอ้โฮต้นทุนเราสูงขึ้นอย่างมหาศาลนะคะแต่ว่าแบบ
ครับ
ส่วนต่างที่เราจะสามารถทำกำไรเนี่ยโอ้โฮน้อยมากๆน้อยมากๆค่ะ ก็ทำยากก็ขอให้นักลงทุนท่านใช้ความระมัดระวังมากๆค่ะ
มาระวัง 49,500มีคนไล่ซื้อไหมคุณภัทรินในฐานะของคนขายทอง ลูกค้ายังซื้อไหมยังซื้อใช่ไหม
มีบ้าง มีบ้างมีบ้างค่ะมีค่ะมีบ้างเอาเป็น
ซื้อกับขายซื้อกับขายนี่อะไรเยอะกว่ากันครับ49,500 9,600ตรงนี้
ยังไงจริงๆเราต้องบอกตรงเนี้ยขาขายคนทำมากกว่านะคะคนที่หมายถึงว่าคนที่ยังมีของอะนะคะ
อ๋อโอเค อืม
แต่ว่าคนที่ short ก็ไม่เยอะเท่าไร
ไม่เยอะเท่าไรเนาะ
ไม่เยอะเท่าไรค่ะหมายถึงว่ามา
ก็ส่วนใหญ่ก็คือแบ่งขายทำกำไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
short ใช่ๆๆใช่ค่ะ
แล้วก็ซื้อเพิ่มมีไหมครับ
ใช่ ซื้อเพิ่มมีค่ะมีเหมือนกันค่ะ <chuckles>
<chuckles> โอ้โฮ คนไทยนะจิตใจเข้มแข็งมากกล้าหาญสุด
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นอย่างที่เราบอกอะค่ะถ้าเกิดว่ามีเงินเย็นๆเอาไว้แล้วก็
ๆครับ อืม
ถือว่าซื้อยาวๆอะค่ะจริงๆก็ไม่ต้องคิดมากสามารถซื้อได้ค่ะ
คุณแม่รินฝันเว่อร์ๆไหมสักเท่าไรได้อะมีโอกาสไปถึง40,000 46,000 47,000มีโอกาสไหมครับผมเห็นนะบางคนให้ไปถึง50,000เลยนะ
<chuckles>
เออ
หมายถึง
อ๋อไม่ราคาทองไทยอะ ห้า
ทองไทยทองไทย50,000น่าจะเห็นนะคะเพราะว่า
เห็นเนาะอืม
ค่ะเพราะว่า49แล้วอะตอนนี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ <tsk> บางคนมองไปถึง51,000 52,000ไปแล้วอย่างเงี้ย ไปไป
จริงๆก็ต้องบอกว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะขึ้น100มันก็คือแบบ1,000อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเงินบาทของเราอะใช่แล้วมันไม่ได้แข็งสวนเพราะว่า US
บาทอ่อนด้วยนะ อืม
ตอนเนี้ยมันเหมือน US ไม่ได้มีผล US Dollar Index ไม่ได้มีผลต่อราคาทองคำ
ครับ
เท่าไรเลยคือทองคำอยากจะขึ้นด้วยตัวของเขาเองเพราะฉะนั้น
อืมอืม
บาทมันเหมือนอยู่ที่เดิมๆบาทอยู่ที่เดิมแต่ว่า
อืม
Spot Gold ขึ้นราคามันก็พุ่งขึ้นค่ะ
อืม อืมอืมอันนี้คือเป็นปัจอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่ดันราคาทองไทยนะก็คือแบบ
ใช่ค่ะ
Gold Spot ขึ้นแต่บาทไม่ได้แข็งสวนเลยนะถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคลองดูแล้วกันสัปดาห์หน้าระทึกแล้วกันคุณภัทรินจะถึง50,000หรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
<chuckles> จะถึง 3,100หรือเปล่า
ก็มีโอกาส
สัปดาห์หน้า
คิดว่าถ้าเขา implement สิ่งที่เขาพูดจริงๆในวันที่2โดยไม่เลื่อนนะคะโดยไม่เลื่อน
ครับ
กับวันที่3ก็มีโอกาสค่ะ
อืม อืม อืมโอเคนี่คือเรายังไม่มอง worst case เลยเนาะเรามองว่าดูจากท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์แล้ว
ค่ะ
ไม่น่าแล้วนะ
ใช่
ไม่น่า
หรือว่าถ้าเขามีการประกาศอะไรเพิ่มอีกแบบตอบโต้อีกอย่างเงี้ยค่ะซึ่งโอกาสสูงมากเพราะมันเป็นสไตล์เขาอยู่แล้ว
อืม ครับครับครับโอเคเดี๋ยวเราดูนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ GoldAround ในวันนี้นะครับอย่างคุณผู้ชมบอกแล้วครับวันอังคารวันพุธหน้าถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยว่าท้ายแล้วประธานาธิบดีทรัมป์จะทำตามที่จะประกาศไว้หรือไม่นะครับถ้าเดินหน้าจัดเก็บจริงราคาทองคำมีโอกาสบินได้ต่อเลยครับเป้าหมายที่เล่งหงตั้งไว้คือ 3,100 ถึง 3,130 ดอลลาร์เป็นเป้าแรกนะครับทองคำไทยก็มองเป้าไว้ที่ 50,000 บาทแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูจากสำนักอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs เองขยับเป้าไปไกลแล้วนะครับปีนี้คาดว่าแตะถึง 3,300 ดอลลาร์ส่วนทองคำไทยเองก็มีการมองกันไปถึงว่า 51,000 52,000 นะครับตรงนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์ใกล้ชิดเลยนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะดำเนินการตามที่แผนที่วางไว้หรือว่าจะไม่ดำเนินการตามแผนวางไว้ในโอกาสที่จะส่งผลต่อราคาทองคำมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับคุณแม่ดินก็แนะนำนะครับว่ายังไงนักลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับราคาขึ้นมาค่อนข้างสูงมากที่ผ่านมายังไม่มีพักฐานแรงๆนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่างใกล้ชิดเลยนะครับถ้าใครจะซื้อ follow trend ตามขึ้นมาขอให้เล่นสั้นๆไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับส่วนทองไทยยังได้แรงหนุนจาก gold spot ที่บวกขึ้นมาเงินบาทกลับไม่แข็งค่าด้วยนะครับทำให้ราคาทองคำไทยค่อนข้างจะขึ้นแรงแต่ตรงนี้ก็ถือว่าสูงมากเช่นเดียวกันนะครับ all time high 49,600 ใครจะ follow buy ก็พิจารณาดูดีๆนะครับว่าแก็บข้างบนมันมีโอกาสไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนี่คือข้อมูลที่เราหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ